เศรษฐกิจโซโลแปลว่าเศรษฐกิจช้า เชื่องช้าเหลือเกิน แต่เกิดเทรนด์ใหม่ Solo Economy กลุ่มคนใช้ชีวิตโดดเดี่ยว โสดอย่างนี้แหละจะปั้นเศรษฐกิจให้ดูนะฮะ ร่วมคุยกับบัญชาโดย Central Retail Corporation จำกัดมหาชน เศรษฐกิจโซโลแปลว่าเศรษฐกิจช้า เชื่องช้าเหลือเกิน แต่เกิดเทรนด์ใหม่ Solo Economy กลุ่มคนใช้ชีวิตโดดเดี่ยว โสดอย่างนี้แหละจะปั้นเศรษฐกิจให้ดูนะฮะ The 1 Insight นะครับเป็นจริงๆแล้วเป็นบริการของบัตรในการชำระเงินของเครือข่าย Central นะครับของกลุ่ม Central ซึ่งในแต่ละครั้งเขาก็จะมีข้อมูลที่น่าสนใจเกี่ยวกับพฤติกรรมของลูกค้าตามศูนย์การค้าของ Central ในเครือของเขา เพราะว่ามันเป็น The 1 Insight ถูกไหมฮะเขาก็จะเปิดเผยว่าพฤติกรรมผู้บริโภคเขาเป็นยังไงนะครับและล่าสุดเนี่ยปรากฏว่าโอ้เห็นชัดเลยนะว่าผู้บริโภคที่ใช้ข้อมูลผ่าน The 1 Insight ของเขานี่นะฮะกลายเป็นพวกคนโสด กลายเป็นพวกคนไม่มีลูก กลายเป็นพวกยังไม่แต่งงาน ดีมันมันจะมีสัดส่วนพวกนี้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยนะฮะจนกระทั่งเขาเรียกว่าเป็นโซโลอ่ะโทษนะเขาเรียกว่า solo economy solo S O L O นะ solo economy คือเศรษฐกิจคนโสด ทั้งๆที่ตอนนี้เศรษฐกิจประเทศไทยโซโลมากเลยนะฮะก็คือว่าเศรษฐกิจเนี่ยมันมันตกต่ำมันช้าอย่างมากๆเลยนะฮะทีนี้ solo economy ตามความหมายของ The 1 Insight เนี่ยครับหมายความว่าอะไรรู้ไหมฮะเป็นเศรษฐกิจที่ขับเคลื่อนด้วยกลุ่มคนโสด เป็นกระแสที่แรง คือนอกคือก่อนหน้านี้เศรษฐกิจไทยขับเคลื่อนด้วยกำลังซื้อเช่นคนไทย เป็นเพศชายเพศหญิงแต่ไหนแต่ไรมาแล้ว เสร็จแล้วก็เกิดเป็นกลุ่มที่เรียกว่าเป็น แอล จี บี ที คิว พลัส กลุ่มนี้ก็กำลังซื้อสูงเหมือนกันฮะ เสร็จแล้วก็มาเป็นกลุ่มที่เรียกแล้วเศรษฐกิจคนโสดคนไม่แต่งงานนะครับ หรือคนที่ยังไม่เป็นฝั่งเป็นฝาเอาเป็นข้างอย่างนี้เนี่ยนะฮะ เรียกว่า solo solo economy เนี่ยกำลังขับเคลื่อนเหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะกลุ่มคนโสดนี่แหละเป็นกลุ่มคนที่บอกว่ามีทั้งอิทธิพลทางความคิดสูง มีทั้งอิทธิพลในเรื่องกำลังซื้อก็มีนะครับ แล้วก็กำลังการใช้จ่ายก็ได้นะครับ และนอกจากนี้นี่นะฮะ กลุ่มคนที่เรียกว่าโสดในเมืองไทยเนี่ยที่ชอบไปช้อปปิ้งต่างๆเนี่ยนะฮะเขาจะมีแนวคิดของเขาที่เรียกว่าอะไรรู้ไหมฮะเปย์หนักเพราะรักตัวเอง เดี๋ยวนี้คนเราอย่างนี้นะฮะเขาบอกรักใครไม่รู้รักตัวเองไว้ก่อนดูแลไม่รู้ก็ดูแลตัวเองไว้ก่อนเนี่ยนะครับทีนี้จากข้อมูลตรงนี้เนี่ย One Insight เขาก็อ้างไปถึงสำนักงานสถิติแห่งชาติในปี หกหก นะครับก็เมื่อเกือบสองปีที่แล้วบอกว่าคนไทย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยโสดนะครับ แล้วคนโสดส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ใน ตัวเมืองและอยู่ในกรุงเทพ และปรากฏว่ามีสัดส่วนคนโสดสูงถึงครึ่งหนึ่งของประชากรในพื้นที่ โอ้โห ตอนนี้ต้องเรียกว่าจังหวัดคนโสดหรือเมืองคนโสดกันแล้วเนี่ยนะฮะอ่ะถามท่านผู้ชมนะฮะ ท่านผู้ชมคิดว่าตอนนี้เศรษฐกิจประเทศไทยเนี่ยเป็นเศรษฐกิจโซโลหรือเศรษฐกิจโซโล่ส่ง <laughs> เล่นคำนิดหนึ่งนะฮะ เศรษฐกิจโซโลหมายความว่าตอนนี้เศรษฐกิจช้าถอยซบเซามากๆแต่เศรษฐกิจเศรษฐกิจโซโล่คือเศรษฐกิจคนโสดถามท่านผู้ชมว่าตอนนี้เศรษฐกิจประเทศไทยเนี่ยเป็นเศรษฐกิจโซโล่หรือว่าโซโล นะฮะถ้าโซโล่ก็พิมพ์ S O L O ถ้าโซโลก็พิมพ์ S O L O W ที่แปลว่าต่ำนั่นแหละครับแล้วส่งมาเลยนะครับอ่ะทีนี้พอ ลักษณะของประชากรไทยเป็นโสดมากขึ้นอยู่ในบางจังหวัดที่เกินครึ่งเป็นคนโสดซะด้วยซ้ำเนี่ยนะครับพอมาดูในแง่ภาพรวมเนี่ยนะฮะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของคนโสดในไทยรู้เปล่าเป็นเพศไหน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของประชากรไทยที่เป็นโสดไม่แต่งงานเนี่ยรู้ไหมเพศไหน เพศหญิงฮะ อะไรผู้หญิงไม่แต่งงานกันแล้วเหรอครับยุคนี้ทำไมฮะ ถอดความคิดทิ้งทัศนคติไม่อยากมีสามีไม่อยากมีลูกไม่อยากมีครอบครัวขอฉันอยู่เดียวๆแบบเป็นเศรษฐกิจโซโล่นี่เหรอฮะอู้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คนโสดในไทยเป็นเพศหญิงฮะและในขณะเดียวกันนี่นะครับเขาบอกว่าสัดส่วนของคนโสดเนี่ยยิ่งสูงขึ้นในกลุ่มคนรุ่นใหม่ๆด้วยเดี๋ยวนี้ไม่ใช่คือไม่ใช่แบบสูงอายุแล้วมาโสดฮะเดี๋ยวนี้พอผ่านพ้นวัยรุ่นเสร็จปั๊บโสดเลยนะครับดูจากตัวเลขของ One Insight เขาบอกว่าตอนนี้ในกลุ่มคนเรียกว่า Gen Y เริ่มต้นคือ ยี่สิบห้าถึงสามสิบสี่ ปีเนี่ย คิดเป็นโสดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อมา สามสิบห้าถึงสี่สิบสี่ ปีก็คือเป็น Gen Y กลางๆเนี่ยคิดเป็นคนโสดถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็มาลดลงในช่วง สี่สิบห้าถึงห้าสิบสี่ ปีก็คือในช่วงประมาณ X ต้นๆเนี่ยนะฮะหรือว่า X กลางๆเนี่ยเหลือคนโสดลดลงมาประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นตรงนี้สังคมไทยกำลังเป็นสังคมที่เรียกว่าอะไรรู้ไหมฮะ อายุน้อย โสดเพียบนะครับอายุน้อยโสดเพียบสะท้อนการใช้ชีวิตและทัศนคติคนไทยเปลี่ยนไปจากครอบครัวแบบเดิมๆทั้งหมดเพราะฉะนั้น ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเรามีทัศนคติเป็นโสดไม่แต่งงานปั๊บไอ้คำว่าครอบครัวใหญ่มันจะไม่มีอีกต่อไปเลยนะครับในสารบบ เพราะคำว่าครอบครัวใหญ่ในสมัยอดีตก็คือการที่พ่อแม่ รุ่นคุณปู่คุณย่ามีลูกไม่ต่ำกว่า ห้าหก คน ห้าหก คนแต่งงานกันหมดมีหลานออกมาหลานแต่งงานก็ต่อมีเหลนพวกนี้คือเรียกว่าครอบครัวใหญ่งั้นจากนี้ไปคำว่าครอบครัวใหญ่สำหรับในประเทศไทยอาจจะไม่มีต่อไปแล้วครับมันจะกลายไปเป็นครอบครัวโซโล่เลยนะฮะจากเศรษฐกิจโซโล่ก็จะกลายเป็นครอบครัวโซโล่คือนอกจากจะเป็นเศรษฐกิจคนโสดแล้วก็จะเป็นครัวคนโสดนะฮะต่อมาเนี่ยครับบทวิเคราะห์ของ The One Insight ยังบอกต่อไปนะฮะว่ากลุ่มคนโสดในปัจจุบันเนี่ยนะฮะมากกว่า หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ของการใช้จ่ายรวมเนี่ยนะฮะ กลุ่มพวกนี้ชอบใช้ นะมีพฤติกรรมชัดเจนเลยคือลงทุนด้วยการซื้อสินค้าหรือบริการอะไรก็แล้วแต่ที่สะท้อนภาพลักษณ์ของความเป็นคนโสดหนึ่งสุขภาพต้องดีสองคนโสดต้องทานอาหารนอกบ้านสามคนโสดต้องซื้อสินค้าหรูหราอย่างนี้เป็นต้นนะครับและนอกจากนี้เนี่ยพฤติกรรมคนโสดในเมืองกับคนโสดตจวนี่ก็ไม่เหมือนกันนะครับคนโสดในเมืองกับคนโสดต่างจังหวัดเนี่ยแตกต่างกันตรงไหนรู้ไหมฮะตรงที่ประเภทสินค้าของคนโสดที่เขาซื้อกันนะครับเขาบอกคนโสดในเมืองเนี่ยนะฮะ กล้าเปย์เนี่ยนะฮะ มากกว่า หนึ่งจุดสอง เท่าเมื่อเทียบกับคนโสดต่างจังหวัด และก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนโสดส่วนใหญ่จะเน้นความสวยงามพวก beauty หรือพวกประเภท premium lifestyle หรือสินค้าหรือบริการที่เป็นการใช้ชีวิตแบบดูหรูหรานะฮะขณะที่โสดต่างจังหวัดให้ความสำคัญกับอะไรรู้ไหมฮะ อุปกรณ์ตกแต่งภายในบ้านซ่อมแซมสร้างบ้าน นะฮะเช่นอุปกรณ์สร้างบ้านเฟอร์นิเจอร์ของใช้ในครัวเรือนสะท้อนใช้ชีวิตที่ต่างกันอย่างสิ้นเชิงเพราะฉะนั้นแสดงว่าอะไรรู้ไหมฮะ โสดในเมืองกับโสดต่างจังหวัดมันก็ขึ้นอยู่กับกำลังซื้อกำลังการใช้ชีวิตและวิธีคิดและทัศนคติกลายเป็นว่าโสดในเมืองเนี่ยใช้ชีวิตอู้ฟู่ นะชอบช้อปปิ้งกินข้าวนอกบ้านอะไรก็ได้ที่เป็น symbol สัญลักษณ์ว่าตัวเองฉันโสดแต่มีราคามีมีมูลค่าและมีคุณค่าแต่ในขณะที่โสดต่างจังหวัดเนี่ยนะฮะก็รู้อยู่ว่ากำลังซื้อไม่ได้เยอะ อากาศดี ของฟุ่มเฟือยก็ไม่ต้องมีเพราะฉะนั้นแม้จะเป็นโสดต่างจังหวัดแต่ชอบออกแรงก็เลยไปซื้อแต่พวกเนี่ยของตกแต่งซ่อมแซมบ้านภายในบ้านเนี่ยนะซึ่งข้อมูล One Insight นี่ถือว่าดีมากๆเลยนะฮะแล้วนั้นก็ยังพบอย่างนี้นะครับว่าคนโสดมีแนวโน้มจะใช้จ่ายมากกว่าคนที่มีครอบครัวถึง สี่จุดห้า เท่าโอ้โหคิดดูดิเห็นไหมท่านผู้ชมคิดดูนะคนมีครอบครัวกับคนโสดแต่ปรากฏว่าข้อมูล One Insight บอกว่าคนโสดมีแนวโน้มจะใช้จ่ายมากกว่าคนมีครอบครัวถึง สี่จุดห้า เท่าคือกล้าเปย์ฮะถามว่าทำไมกล้าเปย์เพราะหนึ่ง ต้นทุนก็ไม่สูงภาระก็ไม่เยอะดูแลก็แค่ตัวเองคนเดียวซิงเกิลถูกไหมฮะภาระเรื่องลูกภาระเรื่องพ่อแม่ก็พ่อแม่พ่อแม่อาจจะมีอยู่บ้างนะแต่ลูกได้บอกยังไม่มีลูกสามีก็ไม่ต้องดูแลเพราะว่าหญิงในประเทศไทยหญิงเป็นโสดเยอะมากกว่าชายเห็นไหมฮะเนี่ยก็เลยกลายเป็นอีกหนึ่งกลุ่มเศรษฐกิจที่น่าสนใจนะครับว่าในที่สุดเนี่ยนะฮะระหว่างเศรษฐกิจประเทศไทยตอนนี้จะเป็นแบบโซโลหรือจะเป็นแบบโซโล่กันแน่นะฮะก็อย่าลืมตอบกันเข้ามานะครับ